เาดีๆนะเม่อรอเทพี่สอนนะเฮ้ยของให้อะไม่รู้ของามข้าเลยพีจริงก็ทำเองสุดยอดเลยสวัสดีครับสวัสดีพี่พีเซลุงป้านะอาทุกๆท่านนะครับดูผมเบอร์แดนป่าลาผีนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาที่เมืองบางบดหรือว่าเมืองรับแลมาหาคนเมืองรับแลกันอีกครั้งนึงซึ่งในคลิปงานศพเดี๋ยวผมจะลงให้พี่พีเอฟซีได้รับชมกันในวันนี้นะครับพี่ก็ขอลงคลิปนี้ก่อนเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะอ่าเป็นคลิปที่แฮปปี้มากกว่านะครับเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยคือคนบางบดหรือว่าคนเมืองรับแลเนี่ยให้พาน้องกอลัมเนี่ยมาหาหน่อยก็วันนี้ผมก็เลยไม่ได้มาคนเดียวมากับน้องกอลัมนะครับ แล้วก็น้องสวัสดีครับผมตั้มันป้าครับก็วันนี้น้องเฟิร์สก็ไม่ได้มาด้วยนะน้องเฟิร์สเนี่ยกินยาที่โรงพยาบาลให้มาแล้วก็น้องเฟิร์สเนี่ยแบบมีอาการมึนยานะคล้ายๆแบบยาพวกอะคล้มาดีเลียพีพีเอฟซีพลาิจแล้วมันจะมึนอะนั่นแหละประมาณนั้นผมก็เลยไม่ต้องมาแล้วเฟิร์สเดี๋ยวให้กอล่ามาก็ได้นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวไงเนี่ยพวกผมขออนุญาตเดินทางเข้าไปข้างในก่อนนะครับก็ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซับสไคร เพื่อเป็นกำลังใจผมมีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะครับ PPFc โอเคครับจะยังไงผมขออนุญาตเดินทางกับน้องต้นมันเข้าไปข้างในก่อนนะครับและอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ซับสไครต์ให้ผู้ผมทั้งสามคนด้วยนะครับโอเคเข้าไปเลยดีกว่าต้นมันไปไทางนี้ทางนี้กกลัม,ลมน,น้องก็ไม่เคยมานะไปไปทางนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เนี่ยเข้าไปเน,นี้นี่กลำกลำกลทางนี้นี่นี่นี่กละำเดินเข้าไปตรงไปเลยเออระวังระวัง ทางนี้คือน้องไม่เคยมานะนไอ้ลัมทางนี้นทางนี้นมีงูฟักใครงูอะไรพี่กรงอาใช่ไหมน่น,นเดินค้มข้อนะ้นไม้นก็ตามกูมาวันนี้กูน้ำเองรัม,มวันนีย ครับปลาก็ลั้มมาแล้วครับปลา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 ครับ,รบนั่งรอสักพักนะต้นมันนั่งนั่งตรงนน้นเลยกรลั้มนั่งตรงนี้

ป้าครับผมพาก,กละลำมาแล้วครับกระลำเดินถ้าป้าเขาออเดินออกมาเนี่ยเองก็ค่อยๆเดินเข้าไปนะแล้วก็ไหว้เขาออดีๆนะไหว้เขาแบบสุภาพเขาจะสร้างซ่อนอะไรเองด้วยหรือเปล่าได้ยินป่<ม>ะเดี่ยถ้ามีอะไรก็ ประมาณเองก็เข้าไปกราบไหว้เขาด้วยนะเพราะว่าเองยังไม่เคยเข้าไปไหว้คนเมืองลับแลเลยก็เข้าพูดอะไรก็คอยแปลมาให้พี่น่งรกอนก่อนนะพี่เอฟซีเพราะผมก็ไม่รู้นะ ลองตะโกนเรียกทีสัสดีมบ้าครับบ้าครับของพายกอลั่มมาแล้วครับ ปลาครับ มาครับมาครับมาครับพีดดองเขียเฮ้ยเฮ้ยออกมาแล้วไปกลับกลับไปก่อนเลยไปไว้เขาดีๆนะเมื่อี่พี่สอ,อนอะเดี๋ยวกูตามไป chạy mơ môi sao nào bò quái đi Why, đi quái đi đi cháu có lắm

เป็นคนแบบไลฟ์แบบเทคโนโลยีอยู่ในถ้ำก็กินเนื้อเป็นอาหารเนื้อสดๆก็ให้ให้คนเมืองรับแลช่วยดูแล้วก็สั่งสอนหน่อยก็ได้ช่วยแนะนำอะไรแบบนี้ตัวมันก่อรัก่อรำเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อให้ละก็อยางให้เขาตั้งชื่อให้หน่อยเป็นมงคลอ่ะให้เขาตั้งชื่อให้หน่อย ใบชาแปลว่าอะไรอ่ะเห็นน้ำท่าเขาดิ แปลว่าอะไรเป,เ,ปเป็นสมุนไพตั้งชื่อว่าอะไรนะใบาชาใบาชาก็เขาบอกแปลว่าสมุนไพชิมนนิดนึงนะครับพี่เบียสีก็ล้ำชอบไหม ờ ba hỏi chờ ờ có chữ có ok yu chả có làm nha bye อายุน่าจะประมาณน้องเฟิร์สสิบสองใช่ไหมอายุประมาณสักสิบถ้าไม่สิบก็สิบสามอะต้องประมาณเนี้ยแหละสิบถึงสิบสามอายุของกอลัมแต่ว่าเข้าเมืองรับแรได้นะเพราะวาายุเลยก็แล้ว Hình có thì bài hãy khó phẳng tôi nha Có tham lấy bảo เขาก็ถามนะเรียดซีว่าอยู่บ้านก็ไขมางนังตะนก็เล่าให้ฟังยี่ผมกอลามครับกอลามนั่งดีๆอ่โซน นั่งดีๆนั่งดีๆพี่ซอนอยังไยงยกมือไว้เขาดีๆกมือไว้ครับกระลำให้ให้คนเมืองรับแรสงสร้างซ้อนเลยตัวมันขระลำ ทำตัวให้น่ารักหน่อยก็ผู้นนพ่อผมก็เริ่มจะฝึกให้น้องพูดไทยแล้วนะเพราะสองข้างพอดีพอจะมีว่านแบบให้น้องแบบพูดชัดพูดไวไหมแบบสมุนไพที่รักษาในการพูดอะมีใช่ไหม บอกว่าถ้าเอามารักษานี่นานไหมถ้าเอามารักษานี้นานอ๋อประมาณสองสองสามอาทิตย์สองสาอาทิตย์เลยเหรออืมก็ได้นะบอกบอกเดี๋ยวท้าบเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพวกเราเามาฟังนี้เขาจะพอจะรับให้ได้ไหม ได้ใช่ไหมต้นไม้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเอากอลัฟมาฝากไว้นี่นะ PFC เพื่อที่จะให้น้องเนี่ยรักษาในการพูดจะได้คุยกับเรารู้เรื่องสักทีหนึ่งนะคือผมสื่อสารกับน้องเนี่ยค่อนข้างยากนะน้องก็อยู่กับผมมาเนี่ยนานละหลายเดือนละคือน้องพูดยังไม่ค่อยได้เลยนะแต่ว่าฟังออกแต่พูดไม่ได้เลยนะครับพีพีเอฟซีเดี๋ยวผมแล้วน้องต้นไม้ก็จะมาฝากกับคนเมืองรับแลนะหรือว่าชาวบังบทนะครับโอเคไหมต้นไม้

ทำไมตัดได้้แลวตดัตดตัดยังไงอ่ะแบบอนรรรงธมดา,ดาอ๋อคือตัดผมได้แล้ว <ไป S 1> อ๋อคือเขาแนะนำให้น้องเฮ้ยเขาให้อะไรอะเฮ้ยเขาให้อะไรวะเขาใส่อะไรให้กอลัมไม่รู้เป็นทองวะเฮ้ยกอลัมได้ทองพีพีเอฟซีกอลัมขอดูหน่อย เนาะเจอตรงมือน้องไหม,มเฮ้ยกอลัมเป็นบุญมากเลยกอลัมเป็นบูญมากนะพพฟซีอขอให้เองเหมือนกันเหรอต้นมันมให้อะไรอะ่ะ เพืออะไรน้องต้นมันบอกไว้ยังฮะห้ามให้ใครเห็นห้ามให้ใครเห็นเขากำลังเหมือนกำลังแบบสั่งเสียอยู่อะเหมือนกำลังสั่งว่าอย่าทำอย่างนี้อย่างเงี้ยพี่ขอดูหน่อยได้ไหมต้นมัน อ๋อ و, เป็นทุ่งจากที่วันนั้นจนป่าเอาไปนี่ใช่เหลือกที่พี่มาช่วยอะ่ะมีอะไรมั้งไม่รู้อุย้ยมีพ้ากันเลี่ยนทองพี่พีเอซีชูกันอะ่ะชูกันอะ่ะมีพ้าแล้วก็เลี่ยนทองนี่ทุกคนพ้ากันเลี่ยนทองอ่ะตัวมัน อันนี้เขาให้เองใช่ไหมใช่เพ่อ,เอาไว้เก็บไว้ดีๆอย่ายให้ใครเห็นต้นมันเก็บไว้ดีๆเขาอุตส่าห์ให้เรามาส่วนน้องกอลําได้อะไรนะได้เหมือนสร้อยทองใช่ไหมพี่โห oh, คือแบบน้องต้นมันเอ้น้องกอลําโชคดีมากกับน้องต้นมันอนะผมไม่อิจฉานะผมยินดีด้วยทั้งหากที่มีของดีติดตัวไว้นะป้องกันตัวนะแล้วเป็นทรัพย์สินที่ลํำค่าที่สุดในชีวิตผมเลยอะยอดสุดยอด ไปกลับไว้เขาดีๆก็คือแบบเราต้องขอบคุณเขาเลยนะนี่เขาสรสาให้คลองลำค่านั่นเนี้ยไว้ดีๆก็รับขอบคุณเขาดีๆเขาอสรสา์ให้เรา อ๋อคือเอามาส่งให้มันลืนโอเคมันลืนอะไรมันลืนผ่านมาแล้วไม่ใช่เหรออ๋อพรุ่งนี้ก่นอนีอ๋อพรุ่งนี้กวอนใช่อบอกท่านไม่ตรงเวลานี้คือช่วยไม่ได้ละโอเคนะพีเอซีตามนี้โอเคได้ได้ได้ต้นมันได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเ้ยไปเขาเลยไว้เขาเลยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วกอลัมออกมาไหนมาดูนี่กอลัมไหนเฮ้ยของจริงกอลัมเองสุดยอดเลยเอาทุกคนไปพวกผมขอแยกออกก่อนดีกว่ากอลัมเดี๋ยวเองมารักษาที่นี่นะ พอพพฟซนะตอนนี้ผมกับต้นมันแล้วก็น้องกอลัมก็ได้อองมาอ,อยุยอ่ยยกันผมนะยุ่ยยกันผมก็ได้ออกมาข้างนอกแล้วนะครับพพฟซ์ครับกอลัาทองนอเนาะก็น้องต้นมันก็ได้ของดีน้องกอลัมก็ได้ของดีนะครับพพฟซ์ก็เดี๋ยวผู้ผมเนี่ยจะพาน้องกอลัมมารักษาในการพูดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะมาแนะนํากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมขออนุญาตลา PPFc เนี่ยแต่เพียงเท่านี้นะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด s ั b s c r i b e เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและนนังต้นมันมีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะครับ PPFc ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจผมและไว้เจอกันใน e ีีหน้าครับสำหรับ e ีีนี้ผมขออนุญาตลา PPFc เนี่ยแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับลา ปรจเดิ่คริมนาครับพีพเฟซี